สาวพิมขอความช่วยเหลือค่ะ พิมไม่อยากอยู่เฉยขอความช่วยเหลือสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างพิมพิมพันธ์นอกจากเธอจะเป็นระดับนางเอกแถวหน้าของวงการแล้วนะคะเบื้องหลังเจ้าตัวนั้นก็ทำความดีตลอดค่ะใครที่ติดตามเธอเนี่ยจะทราบกันเลยไม่ว่าจะเป็นไปช่วยเหลือบ้านพักคนชราแม้กระทั่งอาสาแบกร่างคนในโรงพยาบาลก็เคยอีกทั้งคอยเป็นสะพานบุญนะคะช่วยแฟนคลับแล้วก็คนรอบตัวชวนกันไปทำบุญทำความดีอยู่เรื่อยเลยล่ะค่ะแล้วก็จะบอกเสมอนะคะเวลาที่มี meeting เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจัดงานหรือปาร์ตี้อะไรขอแค่ช่วยกันแบ่งปันความสุขเล็กๆให้กับคนที่ไม่มีโอกาสเหมือนอย่างที่เราเราจะดีกว่าเลยหลายคนต่างก็ชื่นชมค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นสวยทั้งภายนอกและภายในจริงๆเป็นคนที่สวยออกมาจากใจเลยล่ะค่ะยังไงนะคะทางทีมงานเองเนี่ยต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวสร้างสรรค์ความดีแบบนี้ให้กับสังคมนานๆแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ